สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟซีที่ฮักแพงสู่หม่องสู่บ่อน สู่คู่สู่คนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวโบว์ชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้สาวโบก็มาถ่ายข้าวถ่ายน้ำพี่น้องเอ้ย ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ข้าวก็หมากเหลืองเลยพี่น้อง หมากเหลืองแล้ว เหลืองหมดเลย ข้าวสิสุกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มเหลือง เริ่มอันนี้หมดแล้ว เหลืองใบไหลเลย สาวโบก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่งข้าวในนาเนาะพี่น้อง เนื่องจากบ่ได้ถ่ายคลิปหลายวันแล้ว มีแต่ถ่ายคลิปช็อตเนาะพี่น้อง จักหน่อยก็พอเกี่ยวแล้วนี่เนาะพี่น้องเนาะ เหลืองข้าว เหลืองข้าวจักหน่อย น้ำยังบ่ได้อันนี้อยู่ พอปล่อยน้ำออกแล้วคันแม่นเนาะพี่น้อง หมากมันเหลืองเลย เป็นไดพี่น้อง ข้าวนาสาวโบงามอยู่บ่ ฮวงข้าวกำลังอัน โอ้ บักอันนี้ ลักกี้ มึงละมื้อนี้ ฆ่าข้าวนี่ บักอันนี้ ซุมดำก่อนก็สิเหลืองก่อนเนาะพี่น้อง โอ้ แล่นทะลิทะลิกัน ออกมานานำ ลักกี้ หญ้านำคันนาหลายหลายพี่น้อง เกี่ยวข้าวนี่เอางัวมาผูก โอ้ ส่ำสิกิน ก็มีทั้งตัวเหลืองค่อยเหลืองแฮง บรรยากาศยามแลงพี่น้อง แดดกำลังส่อง ตะเว็นกำลังสิตกดิน ต้นข้าวกำลัง เอิ้นหยังก่อพี่น้อง กำลังซุ่ม กำลังก้ม นี่เขาเรียกว่าพอเหมา พอเหมาพอฮางเนาะพี่น้องเนาะ ออกก่อนก้มก่อนเหลืองก่อน ออกนำหลังก้มนำหลังได้พี่น้อง ข้าวก็บ่ได้ถ่ากันได้ เบิดทีบพี่น้องเอ้ย ใกล้สิออกพรรษาแล้วเฮ้ยเนาะพี่น้อง ใกล้สิออกพรรษาแล้ว มา เสียงฟ้าฮ้องทึมทึมอยู่พู้น ท้องฟ้าเขียว ยินข่าวว่าพายุสิเข้าอีก บ่ฮู้ว่าสิมาฮอดสาวโบบ่เนาะ อย่ามาเถาะ มายังดูแท้ มาฮำข้าวข่อยกำลังสิสุก ตายโลดเนาะพี่น้อง อ้าว เบิ่งหญ้าพี่น้อง หญ้านาสาวโบหลายอีหลี ฝนสิฮำซะบ่น้อ คือเขียวอื้อๆ มา หญ้าดกขนาดเลย นี่ยังบ่ออกพี่น้องเอ้ย นี่แห้งคัก อันนี้สิสุกเลย เขียวขนาดเลย ใส่ข้าวเจ้าพี่น้องกับข้าวเหนียว ข้าวหอมมะลิกับข้าวเหนียว แต่ว่าข้าวใหม่ซุมื้อนี่บ่คือข้าวพ่อข้าวแม่พี่น้อง มันบ่หอมคือแต่กี้ ข้าวใหม่ก็ซื่อๆ อยู่ แล้วก็แข็ง บ่ได้อ่อน บ่ได้นิ่มคือแต่กี้เด้พี่น้อง โอ้ย แต่คาวสาวโบยังน้อยนี่ นึ่งข้าวใหม่นี่มาคาวเดียว 1 ชั่วโมง บ่พอชั่วโมง 2 ชั่วโมง แม่เอามานึ่งนี่หอมกุ้มกุ้มแล้วก็อ่อนพี่น้อง อันนี้อีหยัง ข้าวใหม่ก็ส่ำข้าวเก่า คือว่าบ่ได้หอมได้หยัง คือว่าเป็นนำเฮาเอาเหล็กเอาโหลดมาปั่นข้าวสีข้าวนี่บ่เนาะพี่น้อง แต่คาวพ่อคาวแม่เฮาผัดมีแต่เอาไม้พาดเอาตีเอา คันว่าข้าวปลูกก็บ่ได้ถืกเหล็กถืกหลาเนาะ นี่ข้าวปลูกก็สีโฮงสี สีเอา คือว่าเป็นย้อนอันนี้บ่ มันถืกเหล็กถืกอันนี้บ่ ข้าวก็เลยแข็ง ก็เลยบ่นิ่มบ่อ่อนคือเฮาเฮ็ดเอาธรรมชาติ ออกมาแล้วข้าวนี่ ไฮ่นี่ก็ออกหมดเลย เขตที่มันบ่ออกนี่คืองัวอาสาวโบมากินนะพี่น้อง กินแต่ผู้ฮอดผู้ แล้วสาวหมวยเอาปุ๋ยมาใส่ ปุ๋ยมาใส่ แต่โตที่มันบ่กินนี่ละออกนี่ ออกมาแล้ว มันเลยเป็นข้าวสองสามในบ้าน โตที่งัวกินนี่ก็สิออกนำหลังนี่ กามา ค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สาวโบก็สิขอลาลงเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกหม่องสุบ่อน ที่เข้ามารับเบิ่งรับชมพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเนาะ คอยติดตามคลิปใหม่ๆของสาวโบ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี